บ่อย่าไปแกล้งคอนนะมัน
โอ้ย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 ของใหญ่ว่ะ นี่ครับ เออปลานิลใหญ่หลีอะธรรมชาติอะ
มาแล้วครับ แต้มสอง อู้ไซส์สวยครับ นิลใหญ่ครับ มาแล้วครับผม อุ้ย มาแล้วครับ โอ้ ไซส์สวยครับ ถือว่าหมานครับวันนี้
ของใหญ่ครับ ถ้าอยากเจออย่างเราอ่ะมาได้ที่นี่ครับ ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวผมปักหมุดให้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของเราทุกท่านทุกท่านครับ โอ้ยถอยรถรู้นี่ก็ได้ตัวนี้ไหมสน ถอยรถมานั่งนี่เหรอนี่ อ่ะเราจะตียาวๆอย่างนี้เลยเนาะ ลงนี่แหละเบ็ด ข้างบนติดหน่อยนิดหน่อยตี นอกจากลงตรงนี้ วันนี้ผมกับน้าสนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าหมายธรรมชาติครับ ธรรมชาติจะลงโทษเราไหม จะมีหมายเดียวหรือจะหลายๆหมาย ก็ยังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมหมุนขึ้นแล้ว ของใหญ่ วันนี้ผมเข้าหมายธรรมชาติ ตามรอยตามรอยของน้าบัง ขอบคุณน้าบังนะครับที่ แนะนำหมาย แบบนี้ให้เรา แต่เราจะหมานเหมือนน้าบังหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตามชมครับ ตามชมนะใจจะหมานอย่างเหมือนน้าบังไหม ไปลุยกันเลยสนเพื่อไม่การเสียเวลา
ไม่ไม่ไม่ครับผม คือยังฟังออกอยู่ได้หรือบางส่วน มันไม่ใช่ เห็นรองเท้า เห็นรองเท้านางงาม ลูกค้าลูกค้าร้านข่อยได้น่ะ ซื้อรองเท้าร้านข่อยประจำได้หมอน่ะ เห็นรองเท้าหน้าห้อง ใช่ เออ ปลาปลานี่ ไม่รับเลยลูกค้าบ้านข่อย
แรกๆเรายังไม่รู้เลยปลามันอยู่จุดไหนมันอยู่จุดไหน
เนาะลุ่นกันใหม่เนาะ
อ้าว ลงเหยื่อเสร็จครับ เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที เรามารอลุ้นกัน ปลาตัวแรก จะเป็นปลาอะไรและจะต้องให้รอนานไหม ตามชมครับผม นี่ว่าสน อู้ปลาบ่
เอาก้อนดินดีกว่าก้อนดินดีกว่า
ปลาบ่คืนนี่ไหม ป๊าด บ่น้ำเป็นบางเป็นบางอยู่นี่
ก้อนดินดีกว่ายังแค่ก่อน
ของไงวะ นกวะ
เอาครับพี่น้องมาเบิ่งช็อตเด็ดกัน
เฮ้ยของไงวะ
บ่รู้ว่าปลาหยัง
นี่ไส้วะ นกจิกเบ็ดป่ะวะ
ชะโดไอ้นั่นบ่
จังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาอันอันนั้นก่อน เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ปลานิ่นวะ
เอาเว้ย นะครับพี่น้องเบิ่งกันปลาหยังโอ้
ปลานิ่น
ปลานิ่นครับไปสวย
โอ้
โอ้ เต็มเลยครับ
ดึงเกือบขั้นพุ่งครับ มา โอ้ยใส่ดันโล นี่ครับป๊าดปลานิ่นใหญ่อีหลีอะธรรมชาติอะ ป๊าดส่วน สุดยอด พี่น้องเอ้ยดึงขั้นกระพุ่งอยู่ต่อหน้าผมพอดีเมื่อกี้นี่
ใหญ่เลย เอามาพี่เอามาพี่เนี่ย
ฮะ
ใกล้น้ำดิ
<laughs> ว่าเป็นยังเขามือเขาแล้ว
โทรมาโทรมาครับ หายใจแล้ว
ถ่ายรูปงามๆสุดยอดครับผม ปลานิลดูดิ
แต้มแรกแต้มแรก
มือผม แต้มแรกครับรอประมาณ ยี่สิบนาที รอเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยคุ้ม <laughs> เก็บ เออน่ะวินัยเอ้ย เบิ่งแล้วก็เฝ้าเฝ้าหายได้เจ้า
เราเราเป็นอย่างคือสี่โค้งกันนะ
เอา แต่เราก็ยังส่งสิเบิ่งอยู่ในรถ
อ๋อ
ต่ำกับรถขั้นเดียว เอ้าทุนอันนั้นทุนคือจุดเขียวคือขึ้น นี่มันอยู่แถวนี้นะปลานิ่งไง โอ้ยบดติดว่ะ สามเทือแล้วครับนี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เปิดกล้องอยู่
เอาไหม ติดอะไรป้านั่น
ของแข็งสด
เฮ้ย นิ่นปะ
ตักตักมานี่คือเก่า
มาแล้วครับ แต้มสอง
โอ้โหดอกโอ้ดอก
โอ้ไซส์สวยครับ
พูดพูด
นินใหญ่ครับ มาแล้วครับ
ขั้นเก่าขั้นเก่า
มาแล้วครับ
นี่คือเก่าละ
โอ้ ไซส์สวยครับ ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ปวดปวดปวด
พี่น้อง
ละ
แล้ว
ของแท้
แค่คุดแค่
แต่ว่าหน่อยก็ตัวแรกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เล็กกว่าตัวตัวแรกอยู่ ผม นี่ ไซส์นี้เป็นไซส์สองตัวโลครับ ใหญ่ๆดูฝ่ามือ เดี๋ยวธรรมชาติล้วนๆครับ ผม นี่ ไซส์นี้เป็นไซส์สองตัวโลครับ ของผมบัดยุดตามราชการนะฮะเฮ้ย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  เดี๋ยวได้คนเดี๋ยวผมบอก อย่าอย่าฝ่าเด้อ ตึงซ้ายไว้ก่อน แต่มันตึกมือค่อยค่อยงัดมัน เฮ้ยเอาไหม
ไปวะ
ของแท้ อยู่
อยู่บนโน้ก็เบาแท้
วัดแบบมีวาสนาเท่านั้นที่เจ้า
โอ้โห
โอ้โห อันนี้ไงอยู่พี่น้องนี่
ขยงขยง
ไข่แยงตัวใหญ่ๆ แก้วอยู่
ไปสวย
เอ้ยยังสี่ในแม่ เป็นแต่ได้แกงไว้อยู่ เอาตัวคะแนนแม่ทั่วก็จะไปเฮ็ด
นิ่มปะ
นิ่มนิ่มนิ่ม แท้ของแท้ของแท้
โคตรฮอตเกิดไว้
ตามมาตามมาอย่าเฝ้าสู้อย่าเฝ้าสู้ เดี๋ยวมันกินรถ คุณปานี่ขึ้น
ไปแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลานิล
แค่เฮ้ยตะเพียน
โอ้โห เฮ้ยตะเพียนใหญ่เว้ย ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ตะเพียนใหญ่
เพียนใหญ่
เยี่ย
ของแท้ครับ นี่ของใหญ่เซ่
เดี๋ยว
ไม้นี่มีแต่ของใหญ่ครับ แจ๋วเลยนี่
มาถ่ายรูปเข้า จับปลาไว้ถ่ายรูปโอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห ต้องโดนเทือกอะยา ตัวใหญ่ครับเว้ย
โอ้ยมีใครด้วยนี่คน เพื่อนแม่ใครพี่น้อง
โอ้โหโอ้โห
มีโอ้โห
จับดีๆล่ะ
ถีบตัวลงน้ำเลย
ก็ตกน้ำ
ของใหญ่
เพี้ยนมา ปนิน มาอีกแล้วพี่น้อง ครับมาดูกัน ปลานิลใหญ่ ไซโล มาแล้วครับนุ่นนุ่นนุ่นเห็นไหมนุ่นขาวๆนุ่น
อ๋อ
เฮ้ย
ปลาบูสิ
เฮ้ยปลาอะไรวะตัวใหญ่จัง
คือปลาหยัง
ปลาปากเบลอเลยปลาอะไรวะ
ใช่ค่ะ คือปลาคอ
เฮ้ย
ปลาคอ
แม่นบ่
กินลูกปลาได้แท้
ว้าวผิดคิว ช็อตเด็ดผิดคิว
เร็วเร็ว
โอ้ โอ้
เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นมันสั้นไหม เอาเอาเอาไว้ดีไหม ตายมัน
เอามาไหม เอาจะมาก่อนออกไป
สายเอ๋ แต่นั่นป๊าดบ่เคยเห็นป๊าดพี่น้อง อุ้ยดึงหลอกเบ็ดไปแป้นแป้นไปเลยอ่ะ
ปาดป่าไปโลกว่า
มันกินเม็ดโฟมนี่มันบ่แม่นอันกินเม็ดโฟมเด้ ต้องใส่มัน
ปลาหน่อย
ปลาน้อยกินเบ็ดอันผม มันกระตุกปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ เสร็จแล้วตัวนี้มากินมึงดูตัวเบ็ดนะ มือเขาสิหมานพี่น้อง ตัวเบ็ดน้อยหน่อยกับตัวปลาบางเนี่ย เนี่ยตัวเบ็ดอ่ะ เมื่อปกคอรูปผุดอ่ะ
ปาด
อู้ดเงาเกือบแขน ป๊าดผุดอ่ะ
พี่น้องเอ้ย
เออ
เบิ่งเอา โลกว่าปลาตัวนี้
แก้ว มือเข้าหมานแล้วเดียว
ครับ
อุ้ยสุดยอดพี่น้อง
เด็ดอีหลีมานี่ อ่ะ
ของแท้ครับ โอ้โห อาปากซีวีมากเลยมันป่าอีหยังบ้า
อะไรนี่
ไอ้ช่อนใหญ่ กับข้าวเที่ยงบ่าวสน
ส้มตำ ไก่ย่าง
นี่อะไรเนี่ย ของแท้ตัวนี้
จอย
กินข้าวด้วยกันพี่ ปลาขยงตัวใหญ่กว่านี้หน่อยก็ไม่ได้โอ้ย ไม่กล้าเอาลงกระชังเลยกลัวรอด
เนี่ยดงขยงนี่แหละ
ต่อยกันนะปั๊บปั๊บ
เข้านะมันหนุนอยู่อะดอนตาล
อืม ของแท้เลยพี่น้องเอ๋ยส้มตำ ไก่ย่าง ก้อยเนื้อ
สีไม่สวย
อ่ากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มีมันโลกเรา
ไปไหน
ตัว
มีตัวแต่ว่าไม่ใหญ่
เอ้า เท้านี่เนี่ย เอาไปเอาตอง ตอนนี้ สิบสามนาฬิกา สามสิบสามนาทีครับ ผลงานของเรา ก็ยัง ถือว่ามาเรื่อยๆครับ หลังๆมาเนี่ยช่วง เกือบเกือบเที่ยงหรือว่าช่วงเที่ยงมาเนี่ย จะมีแต่ สายขาวครับผมเข้า หลังจากที่เราปิดคิวปลาช่อนก็ไม่มีของใหญ่ยังไม่มีเข้าเลย ก็เรายังต้องรอต่อไปครับ รอ อย่างมีความหวัง ปลาเยอะนะพี่น้อง ปลาเยอะที่นี่ ธรรมชาติ เขาก็ยังเข้ากิน เหยื่อเข้าเล่นเข้าอะไรนี่ ฟอดน้ำขึ้นดีมากเลย ปลามันเข้าอยู่ แต่เขายังไม่กินเหยื่อของเรา ยังไม่ใช่โอกาสของเรายังไม่ใช่นาทีของเราครับ วันนี้เรา มีเวลาถึงสิบห้านาฬิกาครับผม เพราะว่าน้าสนเนี่ยเขาต้องมี ภารกิจ สี่ห้าโมงเย็นนี่ต้องไปตลาดครับ จากนี่ไปถึงบ้านเราก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆไม่ถึงชั่วโมงครึ่งดีหรอก เดี๋ยวรอตอน ส่งท้ายเลย ในระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเด็ดๆก็จะถ่ายกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเอาลงให้ชมเรื่อยๆ สิบห้านาฬิกาเรามารอดูผลงานกันตอนผลงานรวมนะครับ ตอนนี้ก็เก็บของเล็กของน้อยทีละแต้มไปก่อนครับผม ตามชมต่อไปครับ
แน่นตึบ ก่อนเราไม่กิน โอ้ นี่ก็ปลาลูก โอ้ทั้งอ้วนทั้งเริ่มสองโล หัวมันโตเนาะ ปลานี่เหมือนกับปลาลูกอ้วนสองโล ก็กระจายชอบจัดพอลากไปสายย่อนแม่ ตักได้
ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยแก้มช้ำ สวยๆตัวนี้เนาะ ปลาแก้มช้ำ ไม่ใช่แก้มช้ำมันแก้มแดง แก้มแดง
โอ้ตัวใหญ่อยู่เว้ย ทำเก่า
สอง
โอ้
โอ้โหย ล็อกทุ่นตกเบ็ดสองตัวขยงสองตัว หมดแล้ว แบ็คยุด ยุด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  ปลายิบเอาแล้วแล้วสนเอาเลยเอาเลย งัดสิของใหญ่ หายยังอ่ะถึงแห้ง นี่ก็ ช่วงนี้เสาตะเพียน โอ้ปากแก้มช้ำมันก็ตัวใหญ่แท้
มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ
โอ้ ตัวซ้ำสามนิ้วลงปากแก้มช้ำวางประสูตร พืด มันแก้มแดงๆงาม บ้านเฮาบ่มีได้ป่า ได้เวลาแล้วครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เวลาดีครับ <laughs> อ่ะพอแล้ววันนี้ได้แค่นี้นะครับ
ดีไม่หล่อปลาช่อนเยอะ
อืม
ประเทศแล้ว ที่โพสต์ไปก็คือมีแต่คนนั่นแหละ
<laughs> ก็คิดว่าประมาณนั้นครับ นะ
ผลงานรวมวันนี้
ของใหญ่ของใหญ่ตัวหนึ่งก็อยู่ในถัง เอาออกมาดูสิสนเอามาวางคู่กับเขาหน่อย ไปให้เขาออกกล้องหน่อยที่ตัวที่เขาไปแช่ไว้อะ
ตัวหนึ่ง ปลาป่าย ผลงานรวม
ใกล้เคียงกัน
เราวันนี้
ครับ เนี่ยผลงานรวมของเราวันนี้ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอน เกือบแปดโมงเช้านะ เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที จนถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ วันนี้ก็หมดหมานแค่นี้ครับ ไอ้ไอ้ช่อนตัวเนี้ย
พอได้กิน ตัวพอได้ตัว
โอ้โห ก็ สวยอยู่นะสี
สองเลยเอออ่ะ
นี่ครับ ของใหญ่ ของดี อย่าไปไอ้บังตาเขาเดี๋ยวเขามองไม่รู้ว่าไปปลาช่อน เออเออนี่ครับ
ถือว่าหมานครับวันนี้
ของใหญ่ครับ ถ้าอยากเจออย่างเราอ่ะมาได้ที่นี่ครับ ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวผมปักหมุดให้ครับ ขอบคุณนะบังนะครับขอบคุณนะบังครับ ที่แนะนำหมายให้เรามาตรงนี้ แล้ววันไหนวันหน้าเราเจอกันใหม่
อ่าหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวเราเข้ามาอีก
วันนี้ เดี๋ยวเรามาแก้มือ ปลาเยอะนะของใหญ่ๆ
อ่ะของน้าเขาก็ ทอดแหก็ได้ตัวใหญ่ไปเมื่อกี้ก็โลสาม เก็บเก็บเลยไปโอเค
ลากันเพียงแค่นี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาใส่ทำไมอ่ะ
นะ
เอาใส่ถุงไปเลย
นะจะเอาไอ้นี่เขาเอาไปนี่
แน่นบอก
นะ
เอาใส่โอเคเพราะว่าเจ้าปลาตายตัวเดียวเลย
หัว
ผมจะให้ดูความใหญ่ของเขาครับ ยอดไหมล่ะ เราจะเทียบให้ดู เทียบกับขวดน้ำปลาเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งหล่อ ดูสิ วันนี้ผมเผาปลาช่อน ตัวใหญ่ๆอมตะไคร้เต็มปากเลยอืม โอ้ยยาวจนล้นเตา ขอบคุณครับ ที่รับชมหากชอบในการนำเสนอของน้าใจก็ ขอหนึ่งกำลังใจ ให้กับน้าใจด้วยเด้อพี่น้องเอ๋ย จะได้มีกำลังใจมีแรงฮึดสู้ กันอีกครับ หมายดีๆแบบนี้ต้องมีซ้ำ โชคดีมีสุขทุกท่านครับมันหมานรวยๆวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับ